ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับสิ้นเดือนแบบนี้นะครับไปกันที่ยูโรปาลีกครับนัดชิงชนะเลิศวันนี้ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับคู่ชิงของเราในฤดูกาลนี้เป็นทางด้านของเซบีย่าครับต้องเจอกับทางด้านของโรม่านะครับที่ปุสกัสฮังการีนะครับสนามกลางนะครับการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะไกลกันหน่อยครับสำหรับทางด้านของทั้งสองทีมนะครับพันกว่าโลทั้งนั้นนะครับคู่นี้เนี่ยสนุกสนานแน่นอนนะครับหนึ่งทีมเนี่ยเป็นทางด้านของเซบีย่าก็เป็นเจ้าของถ้วยใบนี้อยู่แล้วนะครับอีกหนึ่งทีมอย่างโรม่าเนี่ยก็เป็นทางด้านของผู้จัดการทีมอย่างโจเซ่โมรินโญ่นะครับที่เป็นสิงห์ถ้วยยูโรป้าอยู่แล้วนะครับสนุกกันแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับก่อนอื่นเลยนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนกับทางด้านของผลงานสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับใน ทีเด็ดของเรานะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ วี ไอ พี ของเรานะครับให้ต่อที่เฟเนบาเช่ครับราคาลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งนะครับคู่นี้เนี่ยโอ้โหใจหายใจคว่ำนะครับมาได้นาทีบาปครับเป็นทางด้านของเฟเนบาเช่ครับชนะไปสองประตูต่อศูนย์เกินแฮนดิแคปก็จังหนับรับตังกันแบบเต็มตุงไปนะครับก่อนหน้านั้นครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทีเด็ดของเรานะครับเจ็ดวันเนี่ยเข้าไปแล้วหกวันนะครับรวมทั้งเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยนะครับสำหรับทางด้านของสเต็ปของเรานะครับเข้าไปห้าวันติดนะครับเข้ากันรัวๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นสเต็ปสามหรือสเต็ปสี่นะครับส่วนมากที่เข้าก็เป็นเข้าสเต็ปสามนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนักลงทุนท่านไหนนะครับอยากได้สเต็ปทีเด็ด วี ไอ พี ดีๆแบบนี้ครับก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับที่ทีเด็ดของเรานะครับใน ไลน์ แอด แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับรับทีเด็ดรับทรรศนะเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็มีอีกเช่นกันครับมีให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ไปเริ่มกันที่คู่นี้เลยครับนัดชิงชนะเลิศยูโรป้านะครับในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับเซบีย่าครับเจอกับทางด้านของโรม่าเวลาตีสองตรงนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาสามครั้งนะครับเป็นทางด้านของเซบีย่าครับฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ ครับเอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์นัดนี้ทางด้านของเซบีย่าจะย้ำแค้นหรือโรม่าจะถอดแค้นได้หรือไม่ครับก่อนหน้านั้นใน ทางด้านของนัดกระชับมิตรนะครับก็เป็นทางด้านของเซบีย่าครับชนะได้ สองหนึ่ง ในปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบห้า เนี่ยโรม่าชนะได้ถึงหกประตูต่อสี่นะครับมีประตูด้วยกันสามนัดมาแล้วนะครับในคู่นี้นะครับวันนี้นัดชิงก็ต้องมาดูครับว่าใครจะระวังตัวใครจะเปิดก่อนใครจะตามนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเจ้าทางด้านของเซบีย่าก่อนนะครับในฐานะเจ้าบ้านในค่ำคืนนี้นะครับเซบีย่านัดล่าสุดแพ้เรอัลมาดริดมานะครับสองประตูต่อหนึ่งเล่นในบ้านนะครับแข่ง หลัง กว่าโรม่าหนึ่งวันนะครับโรม่าแข่งวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับในลีกเนี่ยไปเยือนฟิออเรนติน่าแล้วก็แพ้มา สองหนึ่ง เช่นกันนะครับเซบีย่าเล่นในบ้านนะครับวันที่ยี่สิบแปดแพ้เรอัลมาดริดนะครับสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเสมอมาสองนัดติดนะครับสำหรับทางด้านของเซบีย่าโดนใบแดงมาด้วยนะครับสามนัดโดนใบแดงไปสองนัดแหละครับทางด้านของเซบีย่านัดก่อนหน้านั้นเสมอเอลเช่นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมเยือนนะครับที่เหลือก็เป็นเสมอกับเรอัลเบติสครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะบอดหน่อยนะครับทางด้านของเซบีย่าเตรียมตัวเจอกับทางด้านของโรม่าอย่างชัดเจนนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยฟอร์มดีมาเรื่อยเลยนะครับชนะมาสองนัดติดนะครับชนะยูเว่นะครับชนะเรอัลบายาโดลิดนะครับทางด้านของโรม่าบ้างนะครับหลังจากเสมอมาสามนัดติดนัดที่แล้วแพ้นะครับที่เสมอเนี่ยเสมอซาแลนิตาน่า สองสอง ครับเสมอเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ศูนย์ศูนย์ เสมอโบโลญญา ศูนย์ศูนย์ นะครับผ่านเลเวอร์คูเซ่นมานะครับทางด้านของโรม่าเซบีย่าผ่านยูเว่มานะครับก็มาเจอกับทีมอิตาลีอีกหนึ่งทีมนะครับทางด้านของเซบีย่าอิตาลีปีนี้ฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับหลายถ้วยในยุโรปเนี่ยเข้ารอบลึกๆหลายถ้วยนะครับอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอินเตอร์ก็ไปชิงกับแมนซิตี้นะครับทางด้านของเปอร์เซ็นต์การชนะโอกาสการชนะครับทางด้านของเซบีย่าครับเปิดราคา odds มาที่ สองจุดแปดแปด นะครับประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของโรม่าเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เท่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเนี่ยเป็นทางด้านของเซบีย่าครับมีโอกาสชนะอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านของโรม่าโอกาสชนะอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านครับไม่มีอาคูน่าครับแบ็กจอมบุกนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับกับทางด้านของมาเก๊านะครับเซบีย่าไม่มีอาคูน่าเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีตัวตัดเกมหรือตัวทำเกมรุกเกมบุกทางด้านของฝั่งซ้ายหรือไม่นะครับทางด้านของลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่นะครับวันนี้ไม่มีคลาส drop นะครับหลังจากที่เสียคลาส drop ก็ drop ไปเช่นกันนะครับทั้งสองทีมนะครับขาดกำลังหลักเหมือนกันทั้งคู่นะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้ครับทางด้านของเซบีย่าครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาตัวเป็นโบโน่นะครับช่วงนี้ฟอร์มดีครับคู่เซนเตอร์นะครับวันนี้เป็นทางด้านของ กุนเด้นะครับยืนคู่กับบาเด้นะครับทางด้านซ้ายเป็นอเล็กเตเลสนะครับทางด้านขวาเป็นนาวาสคู่กลางเป็นราคิติชครับยืนคู่กับเฟอร์นันโดเกมรุกมีทางด้านของไบอันกิลทางด้านซ้ายครับโอลิเวอร์ตอเลสเป็น playmaker นะครับอยู่หน้าต่ำทางด้านขวาเป็นโอคัมโปสครับหน้าเป้าเป็นเนเซรี่นะครับที่นัดที่แล้วนะครับที่เจอกันในฤดูกาลก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นเนเซรี่นะครับที่ยิงประตูโรม่าได้ด้วยนะครับทางด้านของโรม่าบ้างนะครับมาในรูปแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับหลังสามตัวครับผู้รักษาตัวเป็นทางด้านของเปติซิโอนะครับทางด้านของเซนเตอร์ใช้สามตัวเลยครับเป็นคริสมอลลิงอยู่ตรงกลางครับทางด้านขวามันชินี่ทางด้านซ้ายเป็นไอบาเนสนะครับอัดกลางมาถึง ห้าหก ตัวเลยครับคู่กลางเป็นทางด้านของคริสเตนเต้นะครับแล้วก็ทางด้านของมาติดนะครับยืนคู่กันทางด้านขวาไค ไกลกลายเป็นฟูลแบ็กเนี่ยเป็นทางด้านของเซลิกนะครับทางด้านซ้ายเป็นทางด้านของสปินาโซล่านะครับเกมรุกมีเพลิกินี่ครับดิบาล่านะครับหน้าเป้าเป็นแทมมี่อับบาฮัมนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับวันนี้โรม่ามาเต็มสูบทีเดียวนะครับต้องไปดูราคากันต่อแหละครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านของราคาที่เสมอครับน้ำลบสิบครับจับวัดกินค่าน้ำนะครับเก้าสิบนาทีก็ต้องลุ้นแหละครับว่าใครจะเปิดก่อนใครนะครับสกอร์สูงอยู่ที่สองลูกอ่าอยู่ที่ลูกครึ่งควบสองนะครับน้ำบวกสิบเกือบน้ำขาวนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สกอร์สูงครึ่งแรกอยู่ที่ครึ่งควบลูกน้ำเต็มนะครับสำหรับคู่นี้เหลาร้อยหลามองว่าครับเซบีย่าครับช่วงนี้เนี่ยช็อตไปนะครับยังไม่ค่อยจะฟื้นเท่าไหร่แต่โรม่านะครับก็ตามๆกันไปอยู่นัดที่แล้วก็แพ้มาเหมือนกันทั้งคู่ครับแต่น่าจะเป็นทางด้านของการตั้งใจแหละครับเพื่อที่จะเก็บตัวผู้เล่นนะครับอย่างตัวผู้เล่นหลักๆของเซบีย่าที่ขาดหายไปอย่างทางด้านของอาคูน่านะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับเกมรุกก็น่าจะขาดหายไปพอสมควรนะครับทางด้านของโรม่าไม่มีคลาสดอปโมเมนตัมในแดนกลางเนี่ยก็น่าจะหายไปพอสมควรเหมือนกันเพราะงั้นคู่นี้สูสีนะครับไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแต่เหลาร้อยหลามองว่าครับเก้าสิบนาทีนะครับดวลกันเดือดทีเดียวนะครับน่าจะเป็นการแย่งกันในแดนกลางนะครับแล้วก็ต้องไปตัดสินกันที่ลูกตั้งเตะนะครับถ้าลูกตั้งเตะเนี่ยทางด้านของเซบีย่าครับได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนะครับความแม่นยำการเข้าทำเนี่ยเซบีย่าแม่นกว่านะครับสำหรับลูกตั้งเตะนะครับการได้ลูกฟรีคิกต่างๆนะครับทางด้านของเซบีย่ายังเหนือกว่าแต่ทางด้านของโรม่าลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่นะครับไม่น่าจะยอมหรอกครับนัดนี้ถ้วยนี้เพื่อที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับใครได้แชมป์นะครับเพราะว่าในอันดับในลีกนะครับไม่สามารถไปในแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับทั้งคู่เลยนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะใครจะได้แชมป์นะครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาครับเชื่อว่าทางด้านของโรม่าลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่ที่มีความเก๋ากว่านะครับวัดกันที่กึ๋นผู้จัดการนะครับให้ต่อไปที่โรม่านะครับราคาลบสิบครับราคานี้นะครับเสมอวัดกินค่าน้ำครับคู่นี้เหลาร้อยหลาให้ไปที่โรม่าครับจังหนับรับตังกันครับในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลาใน YouTube Channel นะครับวันนี้มีหนึ่งคู่นะครับพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับสำหรับทางด้านของพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทรรศนะเพิ่มเติมนะครับ วี ไอ พี ทีเด็ดของเราก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับคิดถึงทีเด็ดครับคิดถึงเราครับเหลาร้อยหลาครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ